ยิ่งแก่หน้าท้องก็ยิ่งเยอะ ดูสิ เยอะมาก เยอะมากจนคุมไม่อยู่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีอยู่ครั้งมีอยู่ช่วงหนึ่ง เกือบปีน่ะ เมื่อก่อนนี้ยายจะเป็นคนรูปร่างดีแล้วก็หุ่นดีมาก แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าไปติดใจไอศครีมช็อกโกแลต ข้างนอกเขาจะเคลือบด้วยมันเทนก็คือบ้านเราเรียกอะไรนะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ที่นี่เขาเรียกมันเทนก็คือเป็นลูกเป็นถั่วแบบเรียวๆยาวๆอ่ะอร่อยที่เขาหั่นก็เลยดูสิเป็นเกือบปีน่ะที่ไปหลงกินอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยดูสิตอนนี้ควบคุมอาหารเช้าขึ้นมากินแต่ผักนะคะไม่กินแป้งละไม่กินแป้งกินค่ะกินมื้อเที่ยงมื้อเดียวเลยค่ะแป้งพวกที่เป็นแป้งเนี่ยจะกินมื้อเที่ยงมื้อเดียวแล้วก็กินผักแล้วก็มื้อเย็นจะไม่ค่อยทานอะไรคือไม่ทานเลยดีกว่า นอกจากว่าบางครั้งหิวก็คือจะเป็นน้ำซุปน้ำซุปก็คืออาจจะเป็นซุปต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีผักไม่มีอะไรก็คือช่วงเนี้ยจากที่ว่าใหญ่แบบเต็งๆเลยนะตอนนี้หย่อนแล้วหย่อนลงมาแล้วก็เริ่มมีเขาว่าเขาลดแล้วตอนนี้นะคะอันนี้คือสภาพดูความใหญ่ของเขาจากที่มานะอันนี้คือทำให้ดูเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องมาลดความอ้วนเคยไปเอากาแฟลดความอ้วนเหมือนกันแต่ช่วงนี้หมดแล้วแต่ก็เลยมันไม่สามารถเอามาได้เพราะว่าเราสั่งเพื่อนมาก็เลยมันเป็นทางไกลจากนั้นตอนนี้ก็เลยต้องหมดแล้วตอนนี้ช่วงนี้เดือน 6เดือนมิถุนาไม่มีกินแล้วทีนี้ยายจะควบคุมน้ำหนักตัวเองเนี่ยไปสักประมาณเดี๋ยวช่วงจะอัปเดตทุกเดือนดีกว่าทุกเดือนนะคะทุกเดือนว่ายายจะทำได้ไหมดูสิอันนี้จากที่ยายป่องๆอย่างนี้นะยายลดลงมาแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายจะเป็นคนท้องผูกท้องผูกนี่ยายจะกลัวว่ายายเนี่ยเป็นโรคมะเร็งลำไส้แต่เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วยายเคยตรวจครั้งหนึ่งยายไม่มีแต่ว่าก็คือท้องผูกต้องกินน้ำผลไม้บางครั้งมันก็ไม่ถ่ายแต่บางครั้งนี่แบบถ่ายยาวเลยถ่ายแบบเอาไม่อยู่เลยก็คือน้ำผลไม้ประมาณ1 ลิตรถึง2 ลิตรเนี่ยยายกินหมดเลยขวดหนึ่งเนี่ยก็คือกินครั้งเดียวเพื่อจะให้เขาถ่ายยายเคยไม่ถ่ายประมาณ5 วันน่ะ ก็คือกลัวจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้มากนะคะ เลยตอนนี้กินผักพอกินผักก็ถ่ายนะคะแต่ว่ายายจะกินกาแฟไม่ได้ ทีนี้ ถ้ากินกาแฟนี่ท้องผูกทันทีแต่ยายเนี่ยบางครั้งเนี่ยยายตื่นขึ้นมาไปทำงานตอนเช้าเนี่ยรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยยายก็กินนิดนึงกินครึ่งช้อนชา1แก้วกับน้ำ1แก้วนะคะ แล้วก็เพื่อให้ มันมีคาเฟอีนเพื่อจะให้ตาเราสว่างพูดง่ายๆอย่างนั้นแหละแล้วก็พอเสร็จแล้วยายก็ น้ำ1แก้ว แต่ไม่ใส่อะไรเลยนะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมเลยก็คือกินให้ตาเราสว่างเท่านั้นเอง โค้กยายก็หยุดแล้ว ก็คือเมื่อก่อนนี้กินโค้กด้วยนะ พูดไปว่า เดี๋ยวจะไปไอ้นี่อีกน้ำอัดลมก็แล้วกันตอนนี้ตัดไม่ได้แล้วไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า ยายเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็คือดูสภาพว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะป่องมาก ป่องพอยายทำได้ผลยายก็เลยลองมายายก็เริ่มมาทำวิดีโอนะคะ การควบคุมน้ำหนักตัวเองแล้วก็กินผักผักเนี่ยจะช่วยเรา ย่อยง่ายนะคะเช้าขึ้นมาเนี่ยยายไม่กินอาหารเลยกินผัก หรือไม่ก็พริกหยวกพริกหยวกก็หมายถึงพริกหวานนะคะ เอามาหั่นไม่กินเม็ดนะคะไม่ทานเม็ดเอามาหั่นแล้วมากินนะคะเนี่ย ก็ได้สภาพนี้แล้วเดี๋ยวจะดูว่าได้แค่ไหนแต่ว่าคนถ้าอ้วนแล้วเนี่ยถ้าลดแล้วเขาจะห้อยเราต้องบริหารเราต้องเริ่มบริหารแล้ว ยายอยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเดิมๆได้อะซื้อไว้เยอะ โอ้ย ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วค่ะดูสิ ดูอันนี้คือยายนะคะเดี๋ยวยายจะเริ่มบริหารตั้งแต่วันนี้วันที่ 22 เดือน 6นะคะเดือน 6 พ.ศ. 2520เป็น 2000 พ.ศ. ของเมืองนอกนะคะ2023นะคะอันนี้เดี๋ยวยายจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะยายไม่มีคลิปวิดีโอในช่วงนี้ด้วยนะคะไม่มีเลยเพราะยายทำงานด้วยแต่ว่า เงินจาก พี่ยูเราก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเพราะว่ายายไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปดูเพื่อนๆแต่ช่วงนี้จะมีเวลาเข้าไปตอบ วันละ10ท่านนะคะ ก็คือ ก็ยังเป็นเพื่อนเก่าอยู่ยังไม่ตามเพื่อนใหม่ถ้าเพื่อนใหม่เขาเข้ามายายก็ยังตอบอยู่นะคะ คือยายจะบริหารเป็นเต้นๆไปเรื่อยๆเอาละค่ะแค่นี้เดี๋ยวยายมาอัปเดตให้ดู แล้วคลิปนี้ยายจะย้อนเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ให้คลิปดูว่าวันนี้ยายเป็นอย่างนี้ละแล้วยายจะได้ยังไงคอยดูนะคะ คนแก่อายุ56แล้วจะดูอยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเดิมๆได้นะคะโชคดีและมีความสุขนะคะ เดี๋ยวยายจะไปทำงานต่อ จะตอบเพื่อนๆ ประมาณ10ท่าน